สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนแลงเลยค่ะ วันนี้อำมาลาก็มานะคะ กับสาววัน ยังนั่งกำลังผูก แต่ข้าว่าไปเบิ่งหมอลำบ่ มันมีบุญมีงานแล้วเดี๋ยวนี้นะ ลงมาขนข้าวยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ข้าวมัดไว้มื้อเช้านั่นแหละ ขนแล้วก็สิได้ปั้นเลยมื้อนี้นะ
คนละค่อยกัน
หึ
คนใหม่อะ
เขาก็ได้ 100 กว่า ลุบปีนี้ ลุบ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 
คนไว้ในสาย
แล้ว นี่ ลานเขาลงมาพี่ เนี่ยเด้ นั่น กล้องนี่ เขาบ่ได้เอาขึ้นเทิงใด คนแถวนี้แหละ
เรื่องนี้อัดบ่
อัด หากอัดสิบ่เบิดดอก ได้บ่มาอัดเอาโลด คันมันบ่อัดขาย เฮ้ย หากบคือสิได้เนาะ เอาเขาคนให้ซองเลย ให้ลุงเขาไปทั้งคนนี่หว่า เขาคนให้ก่อน ฮะ โอ้ เออ ให้ทุกคนไว้ขบวนนั้น โอ้ย มันสิให้ใหญ่อยู่ ลวด ลวด ขันงัว ระวังลวดนะคะคุณหนู บ่ เอาขวัญงัวซื่อๆ กันงัวไว้ซื่อ พุ่นไปฮบจานพุ้นเฮ้ย ไป ก็นี่แหละข่าวคนน่ะ ไม่เยอะเท่าไหร่
แล้วก็จะขายใช่ไหม
ไม่ได้ขายดอก ขายตุ้นเน็ตส่วนที่ลงหน้าไปเลย ขายออกปุ๋ย มันเธอได้หลายสอบเว้ย ลงมาก่อนและสามพ่อลูกเขา เพราะว่าลงมาตั้งนานเขาก็ได้รถ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมาก สิเบิดให้เลยเด้ ข้าวแดง
มือพุจ้า
โว้ยบ่ฮอด
เออให้มึงบ่ฮอด
อลีได้คันได้ตัดนะสองมื้อก็แล้วแล้วนี่นะ
จ้า
มันมีแต่สองคนทั้งตัดทั้งมัดเฮ้ยกับมีแต่บักบิ๊กกับบอยตัด ก็มัดกูกับคนเด็กมื้อเช้านี่เขาตัดสองไอ้น้องเขารุ่นนี่ลงฮอดสุดนะ คุยด้วยครับ นั่นน่ะ
มันยัง
หืม
แถวนี้ก็แม่นเบิด
แม่นเนี่ยเว้ย
ลงไปจะฮอดหวย
เออ
อันนี้แถวนี้ก็แม่นนี่ทางหน้าเด้
มันละมือ
บ่
เขามานั่งเว้าเดี๋ยวมือเดียว
มือเดียวยังบักหลายๆนึง
คันหกเครื่องนะมือเดียวดิ มื้อนี้บักต้นก็บ่มา
นี่ท่านก็แม่นบ่
บักต้นก็เป็นไข้
ตอนเฮามา
สบายดีเด้อ
ตอนมาเกี่ยวซอย
เธอทำ
นี่เด้
เด้นี่
เด้ให้กูจัดเนี่ย
เนาะ ตะกี้คือว่าบ่ได้ให้ง่ายเนาะ
บ่ เขาก็เฮ็ดให้ง่าย
เออตะกี้บ่ได้แม่นให้ง่าย
เออ
เฮ็ดให้แล้วก็ได้ให้ง่ายนะ
ตามให้
ให้ละจักพัน
จักเขาให้
อุ๊ยตกใจเบิดไป Let's go.
เขาต้องเอาก็คือเรื่องนะเขาให้ลกก่อน อ่ะรถไหม
มีรายการทาง
อันนี้ก็เยอะอยู่นะมา
เฮ้อเบิดนี่
เบิดแล้ววะ
นี่เท่านี้กูควรเปรียบกูนี่ให้ง่ายๆนี่นะ
คนกองไว้นะ
อ่ะ
เขายังไม่ได้รู้จักความ
กูก็ใครก็มาอยู่เลยเฮ้ย
ใครก็มาหน่อย
อืม
มันไง
มันอันสับปะรังเลยเหรอ
มันมกบ่
หืมพูดมันหมก
ปลูกไว้
ปลูกไว้ขายเหรอ
อาโกปลูกไว้ขาย
ได้หลายเติบเลยนี่นะก้นน่ะมีแต่หัวใหญ่
ค่ะ
แต่งงงะอยู่
คิดว่ามันหมก
เอาอยู่นี่ มันดูว่างๆก็เสียบไปซื่อนี่แหละ เสียบไปแต่มันอัน มันแดดมันเด้เฮ้ย ตอนคือมันงามงามแต่ตอนมันขึ้นไม่ไหมนะบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเว้ย เสียบแล้วก็แล้ว ก็ซ้ำนี่แหละ ยัดเข้าไปเต็มที่เลย ยัดไปเต็มที่เลยน้องบอย ใครดอกพ่อมันขับ พ่อบอยขับมันบ่จากนั้นไป กราบนะครับพี่น้องมาค้นข่าวค่ะ ถึงมา
ว้าย เหาะแค่นี้แค่นี้นะ
เอาหัวคิดหัวขวำ หัวคิดหัวขวำ อ่ะดีๆ ย่างวนๆไป
ว่าอะไร
แล้วหรือว่าเจ๊เจ้า ได้จากร้อยปีนี่ สาม โอ้ ว่า ได้สบาย
มาค้นข่าวได้
ง่ายอยู่ สู้ๆนะเว้ย
มาค้นข่าวได้
เป็นกำลังใจให้สู้เว้ย อยากมาละครเลยปุ๊บ เข้าเป็นเจี้ยของคนละปีนี้นะ
เนี่ย มาแล้วนะ พี่น้องปองปาย มาเร็วพอยากกินข้าวใหม่
อะไรวะ
ทำไมเลยทำไม ซีเลยนะคะ
มันแน่นๆนะเว้ย
ทำไมมันถึงตกลง ไม่ใช่ในไร ซบอยู่บ่นาง
เอาไปละ
เบิดเข่า
น้ำตาไป ไปบอกกับคุณไม่
มัดหน่อยอ่ะ
มัดยืนมาก หลวมมากเลย
ไหนนะเว้ยคนเรียนอยู่นะเว้ย คนข่าวค่ะ
ตัดแล้วเรามัดแล้วมันจะมัดแน่
มันไม่เหี่ยวแล้วมันรวม
พูด เออ มันเข้ามันกองเลย เลยตัดเป็นกองเป็นกองไว้มัดเลยได้ล่ะ มันเอาไว้โดนมันก็บ่ได้มันกอง
ยัน ไปเนาะมันเขารถเข้าบ้าน ไม่อยากถึงแล้ว
แม่น้องบอยแล้วมันอันนี้นะ จะมัดไป มัดไปนั่นแหละ
บ่แห้งโยนละบ่อยเอ้ย โยนแม่ติ๊กบนแห้งแล้ว
โอ้ยว่ะเนาะ
เบิดแห้ง
ยังว่าอยากถึงแล้ว
อยู่
ยังบ่ทันแล้ว
ฮ่าโอ้ย
ระวังตก
<laughs> พอแล้วมั้งมันเต็มเลย
เฮ็ดเป็นจะขึ้นรถเจ้าอีกแหละ
ไปโยมเวกย้อน มันสูงแล้ว
มันอันนั้น
โยนได้อยู่ลิง โอ้ ว่ามันบ่แห้งเด้อ
บ่ได้น้อยคือแห้งแท้
<laughs> โอ้ยเอามาละแห้งอะไรร้อนนี่ พุทธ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 โอ้
ป่าตกตก เอาเด้อ เจ็บชัวร์
มันสูงแล้วก็บ่โยนเฮ้ย ปาดบ่มีหม่องใส่ละบ่อยเอ้ย
ยังหลายอยู่เลย
เฮ็ดติล่ะ ก็น้องบอยติล่ะ คือสิโยนไหวบ่ซั่นน่ะ <laughs> พอละมา มันสูงเลยนะ ลงมาเด้อบอย มึงอย่าขี่เด้อ
อุ้ยตกตก
โอ้ย
อันนี้คือค่ะ
ลงมาบอย ลงมา
ตัวน้องแม่ปลาสิครับ แล้ว
โตนซับคอมันน่ะ ถ้าเป็นอยากห้องอยากหาบ แฟนสูงนะมึงนะ ลงมาแม่บอย มึงอย่าขึ้นนั่งอยู่หั่นนะ เออ ไป ไปเอาลง ไปเอาลง แผนกเอาลง ป้าเบิดแฮงเลย บักกล้วยนะมันแห้งหลายอยู่ดอก เดี๋ยวไปอยู่ใกล้รถเลยเด้อ สูเด้อ ออกเนี่ย เสียวเด้ เบิ่งมันสิขึ้น อ๋อ โอ้ย เอียงนิ่งอยู่ อ้าย เสียวเด้ ไปได้เสย เบิดมื้อได้ สองคนนี่
ตามไปขึ้นไปเอาลงไหมฮะ
สิไปของมันแหละ
เขาบ่ให้กัน
มันจะหยอกกันนี่นั่น นั่น นั่น เอานั่น
จังบ่เหงาเห็นเนาะ สมู ไล่ๆ กันห่างกันจักปีนี่นะ
นี่หัวบ่
ปีหนึ่งบ่ อ่ะ ผู้นี้น่ะน้อย ผู้อ้ายนะ
โอ้ เสียวนำเราเด้
มึงอย่าไปใกล้เลยเด้อปิ๊กเด้อ กล้องข่าวว่าอิหยัง สองสามรถ เบิดบ่วะ
ต้องให้ลงประมาณสามสี่รถ ประมาณสี่รถ
โอ้ย มีเข้าตา พี่น้องคะ มาฮอดนี่ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้าเบิ่งมาชมนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า